พี่ริว
ดีไหมออกศูนย์หนึ่ง
หวยออกอะไรอ่ะพี่ริว
ศูนย์หนึ่ง
คุณริว คุณริว
สองศูนย์หนึ่งนี่มีแต่หกหนึ่งศูนย์
วิ
ตัวกลับตัวกลับตัวโต๊ดอืมอืมแล้วก็เป็นสี่ศูนย์หนึ่ง
อืม อืม
อืม
อุ๊ยยกมาบ้านต่ำๆหน่อยครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ครับ
เขาเขาฟังนี้แล้วเนาะ
โอเค
ตายอยู่นี่เนาะ
อืมลองดูลองดู
คุณเลวหวยออกเลขอะไร
มันต้องเป็นศูนย์เก้าป่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
เฮ้ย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 
ศูนย์จุดศูนย์เก้า
อันนี้ อันนี้ทำอะไรกัน
อันนี้ อันนี้แต่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อันนี้ได้ปะ
เนี่ย
อันนี้สวย
เนี่ยศูนย์
นี่ไง
มาก
เก้า
หกศูนย์เก้า
อืม
เนี่ยศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเนี่ย
อันนี้ก็สวย
อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
อื้อหืออันเนี้ยคือเอาเอง
เตอ
เอาเลยเอาเลย
อะ
ศูนย์เข้าแน่นอน หลิงหลิงของเรา
อืม
ไม่รู้นะ แต่ดูนี่นะ อันนี้พี่ริวจุดเอง แล้วมีการแบบมาเดี๋ยวต้องติดตามแล้วดีอาฉันเอาอันนี้ก่อนเลยฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฉันเอาอันนี้ก่อนเลย
อาฉันเอาอันนี้ก่อน มาแน่
อ่าเอาเลย
มาหรือเปล่า
อืม
ลุงมาไหมเนี่ย
มาสิ
มา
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 มาเก็บ
ฟัง
ทำไม
ตังค์แน่นอน
นะมา
มาเพิ่ม
อ้าวเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ้าว
มา แล้วเพิ่มอะไร
เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกสองไม่เป็นไร
เพิ่มเพิ่มหลายตัวมาก
เออ
เออไม่เป็นไร
เนี่ย ใครดูคลิปนี้นะคะ
เพิ่ม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
บอก แล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาไม่ได้แบบว่ามีการเตรียมว่าจะจุดธูปอะไรนะ หยิบมาจุดเอง
กระเทยกระเทยงวดนี้คืองวดอะไรอ่ะ
นะ
เดี๋ยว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 ลูกค้าดูวนๆ
อ่า ของไว้เดี๋ยวปิดนี้ก่อน
ของวันที่